สวัสดีค่ะ มากินข้าวราดจานเดียวนะคะ ผักรวมนะคะ อีกแล้วก็จะมีเรื่องเล่าอีกนะคะ เรื่องเล่าสมัยโบราณ รุ่นแม่นะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังกินไปด้วยนะคะเล่าไปด้วยนะคะ ผัดผักรวมนะคะ กินแล้วก็เติมเหมือนเดิม มันอดไม่ได้นะคะ มันก็ต้องเติมเหมือนเดิมนี่ค่ะ มากินกันได้เลยนะคะ นี่เป็นพริกนะคะ เผ็ดๆแซ่บๆเลยนะคะ กินไปด้วยก็เล่าไปด้วยเนาะ นี่เผ็ดเหมือนกันนะ จะเล่าเรื่อง การคลอดลูก ของแม่ แม่ คลอดลูก พี่ชาย กรุงเทพเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นบ้านนอก อยู่สมุทรปราการนี่แหละค่ะ ติดสมัยก่อนก็มีเรือ ไม่มี แม่จะเล่าให้ฟัง แม่จะทำนา ก็เป็นโคกนะคะ เป็นโคก เขาเรียกโคกสูงๆน่ะ ถ้าคนแบบบ้านนอกที่ทำนาอยู่ที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะ สมัยก่อนนะคะ มันเป็นท้องทุ่งนานะคะ มีนาเยอะเลยนะ มีนาเยอะมากนะคะ แม่ท้องนะคะ ท้องแล้วก็ ไปทำนาด้วย นี่คือแม่เล่าให้ฟังเนาะ ชีวิตจริงๆนะมีหลายตอนนะคะ หลายตอนนี้เนี่ยเล่าตอนที่ แม่คลอดพี่นะคะ ไม่มีหมอตำแย ไม่มีโรงพยาบาล บ้านนอกเลยแหละ คลอดลูกออกมา แล้วคลอดคนเดียวด้วย ไม่มีคน ดูแล นะคะ เจ็บท้องก็เขาไปทำนากันหมดน่ะนะคะ แม่ก็ ท้องใหญ่ก็แม่ก็ไปเกี่ยวข้าวใช่ไหมคะ เกี่ยวข้าวรู้สึกว่าแม่บอกว่าเจ็บท้องมากเลยนะคะ ก็ไม่มีคน แม่ก็เลยขึ้นจากบ่อน้ำไอ้ขึ้นจากนาขึ้นมา น้ำก็เต็มตัวเนี่ยตรงท้องเลยนะคะ แม่บอกว่าขึ้นมานอน แล้วก็พยายามถ่ายตัวน่ะ มันเจ็บมากแล้วหมอตำแยสมัยนั้นเขาใช้หมอตำแยไง ใช้หมอตำแยนะคะ ก็กินไปด้วยเนาะ อร่อย ใช้หมอตำแย แม่ก็ไม่มีคนไปเรียกหมอไม่เห็นว่าแม่เนี่ย คน ทุกคนก็ลงไปเกี่ยวข้าวทำนากันหมดนะคะ ก็มีแม่คนเดียวเนี่ยทำไงได้จะคลอดแล้วอะทำไงอะ อยู่บนทางแล้ว ขึ้นจากนาข้าวมา จะออกแล้วแม่ก็เลยเห็นมีไม้ไผ่ นะคะ ขอประภัยนะคะ <coughs> มีไม้ไผ่แม่ก็พยายามแบบว่า ไปเหลาไม้ไผ่ แล้วก็จำสมัยนั้นก็ใช้เหล้าก็มีเหล้าขาว เอาเหล้าขาวฆ่าเชื้อ <coughs> ในเวลา จะคุยไลฟ์สดเลยนานๆก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าคอชอบไอนะคะ เลย อร่อย ผัดผักรวมอร่อย ค่ะคือจะเอา เหลาไม้ไผ่นะคะ ให้เป็นแบบยาวๆนะคะ ก็แบบว่าพยายามมาเจ็บมากจะออกแล้วไง ก็เอา เหล้าขาวนะคะราดไปที่ไม้ไผ่นะคะ โอ้ทีนี้โอ้โหเจ็บคนเดียวไม่มีใครเห็นเลย ต้องแบบว่าทำคลอดเองเขาเรียกว่าทำคลอดเอง แม่ก็เลยแบบไม่พูดทะลึ่งนะคะคนออกลูกก็ต้องเอาขาแยกออกจากกันใช่ไหม แยกออก แม่ก็เบ่งคือเหมือนกันนั่นแหละจับอะไรที่มันที่อยู่ข้างบนอ่ะทำอ่ะกั้นเนี่ยจัด แล้วก็เบ่งออกมานะคะมันจะออกเบ่งปุ๊บ ออกมาแค่ ออกเขาแบบว่าสมัยก่อนมันโรคภัยมันไม่เยอะเหมือนสมัยปัจจุบันนี้ปัจจุบันเนี่ยโรคภัยมันเยอะมากนะคะ ก็ ออกมาปุ๊บออก ปั๊บ เด็กร้อง แม่บอกว่าได้ยินเสียงร้องแต่ว่า มันจะมีอะไรโรคเลิกอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยแม่ก็บอกว่าไม่ไหวแล้วแม่ก็ จะหลับตัดสินใจลุก นั่งเอาไม้ไผ่ตัดสายสะดือนะคะสายสะดือดังปึ๊บ แล้วก็พอตัดสายสะดือ แล้วก็ ร้องเลยร้องโอ้โหอ้าปากร้องแม่ก็เลยเอานั่นออกทำเองเจ็บก็เจ็บแต่ต้องทนแม่บอกต้องทนไม่งั้นใครก็จะแย่แม่บอกเพราะไม่มีคนเดินผ่านเขาก็ไปนาไม่เห็นไงมันก็ระยะทางมันก็ห่างกันนะ ออกมาพี่ชายก็นอน ร้องดีว่าเผอิญมีคนเดินผ่านมานะคะเดินผ่านมาเห็น โอ้รีบแบบว่า ต้มน้ำอะไรใหญ่เลยดีนะมีคนออกมาเพราะเด็กแม่แบบว่าหลับแล้วนอนแล้วมันคือไม่ไหวแล้วก็ปล่อยให้เด็กร้อง เพราะแกไม่ไหวแล้วอ่ะทำคลอดเองอ่ะ นะคะลำบากเหมือนกันถ้าเป็นสมัยปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้ว ลำบาก นี่คือการเรื่องเล่านะคะมีเยอะ กินไปด้วยเล่าไปด้วยมันก็เพลินนะเพื่อนๆนะคะ เยอะมากสมัย ถ้าอยู่ปัจจุบัน แม่ตอนแม่เสียอายุ90 91หรือ92นี่แหละค่ะแม่นะคะ แต่ตายมาหลายปีถ้าแกอยู่นี่นะ ก็จะเยอะ จะเล่าตั้งแต่สงครามโลกอะไรนี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะเล่าให้ฟังนะกินข้าวไปด้วยเล่าไปด้วยนะคะ เป็นตอนๆไปนะ พี่ชายออกมานะคะคนอื่นขาว แม่บอกว่าเวลาพี่ชายคนนี้แม่ชอบกินอะไรรู้ไหมคะ แม่ชอบกินถ่านดำๆอ่ะ พี่ชายก็ออกมาตัวดำเลย คนอื่นขาวพี่ชายคนเดียว ค่ะ แล้วก็คลอดออกมาก็โอ้โห คลอดง่ายกินง่ายอีกต่างหากเนาะ เลี้ยงลูกแบบว่า สมัยนี้เลี้ยงลูกแบบนี้มันไม่ได้นะคะโรคภัยมันเยอะเนาะ สมัยก่อนบรรยากาศมันดี อะไรก็ดี แต่สมัยนี้เชื้อโรคเยอะนะคะ นี่คือการคลอดลูกด้วยตัวเองของแม่ เพราะว่าไม่มีคนเห็นก็ต้องทำเองตัดสินใจเองมีไม้ไผ่กับขวดเหล้าขาวฆ่าเชื้อให้เชื้อโรคก่อนที่จะตัด สายสะดือ เพราะหมอก็ไม่มีอยู่ห่างกันลิบ หมอก็ใช้หมอตำแย ตัวผู้ที่พูดเองนี่นะคะ คลอดด้วยหมอตำแยนะคะแม่บอกคลอดด้วยหมอตำแย คลอดหมอตำแยไม่เข้าโรงพยาบาลเลยลูกทุกคน แล้วเราก็ถามแม่ว่าคลอดหูมันออกมาดังลั่นเลยกับหมอตำแยทำคลอด กินแล้วก็อร่อยพูดไปด้วย แม่บอกว่าร้องเก่ง แม่บอกว่าเลี้ยงง่ายกันทุกคนลูกๆอ่ะ ก็เราไม่รวยเนาะ แม่ไม่รวยหาบของขาย แล้วก็พูดแบบนี้เลยเนาะ พอแม่เราเป็นแบบนี้ขายของมาเลี้ยงลูกไม่ให้ลูกลำบาก ความรักของแม่เนาะ ก็ทำให้เราคิดถึงแม่ทุกวัน ทำบุญให้แม่ทุกวันกลัวแม่อด ทำบุญใส่บาตรนะคะกลัวแม่อด กลัวทุกคนนั่นแหละค่ะที่เราทำให้นะคะเยอะมากเวลากรวดน้ำนะก็เป็นหน้าๆเลยนะแต่ว่านึกภาพออกจะต้องสมาธิในการกรวดน้ำนะคะจะกรวดที่พระบอกให้กรวดก็ไม่ได้กลับมากรวดเองที่บ้านนะคะ นี่คือวิถีชีวิตในการเล่านะคะโอเก้านะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วเจอกันเรื่องเล่าต่อไปนะคะต่อเนื่องนะคะเป็นตอนๆนะคะสวัสดีค่ะ